ความวิเศษนั้นอยู่ในความธรรมดา ปลายขอบฟ้ามันอยู่ทุกหนทุกแห่งนะฮะเพราะฉะนั้นความรู้มันอยู่ได้ทุกที่เลย แล้วก็ความรู้ที่กินได้สร้างความมั่นคงได้เนี่ยกลับอยู่ในประชาชน เราจะเรียกคนเหล่านี้นะครับว่าครูทุกท่านเลย
เราเชื่อว่าดนตรีมันจะเป็นประตูบานแรกที่ทำให้คนสัมผัสได้ทางหู แล้วมันก็จะเข้าไปที่ใจเขาอีกทีหนึ่ง เคล็ดลับมันง่ายมากเลยค่ะ มันคือการฟัง
กลไกที่จะช่วยสร้างรายได้ หรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจให้กับคน local ได้ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นมาจากการท่องเที่ยว ก็เลยใช้การท่องเที่ยวเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยค่ะแล้วก็มีชาวบ้านที่อยากจะนำเสนอสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เยอะมากเช่นกันเลยนะคะ
มันต้องค่อยๆมาสกัดจริงๆว่าแบบ สิ่งที่เขาต้องการนะตอนนี้คือตรงไหนที่เราช่วยเขาได้
นักท่องเที่ยวอ่ะเขาหาประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิตเขาตลอดแหละ ยิ่งเราแตกต่างเราก็ยิ่งน่าสนใจ